อันตรกิริยาระหว่างอาหารและยาขับปัสสาวะไดยูเรติก 1. ตัวอย่างยากลุ่มไทอะไซด์ไดยูเรติก อินดาพาไมด์ ไฮโดรโคลโรไทอะไซด์ เมโทลาโซน คลอทาลิโดน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่มีโซเดียมสูงเช่นเครื่องปรุงรสชนิดต่างๆ อาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของยาในการขับโซเดียมลดลง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีปริมาณโพแทสเซียมต่ำมาก เนื่องจากยากลุ่มนี้อาจทำให้โพแทสเซียมในร่างกายลดลง ผักสีอ่อนมีโพแทสเซียมต่ำ เช่น ผักกาดขาวกะหล่ำปลี แตงกวา อาหารที่แนะนำ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่นกล้วยส้มมะเขือเทศ และผักใบเขียวเพื่อชดเชยการสูญเสียโพแทสเซียมจากการขับปัสสาวะ อาหารที่มีโซเดียมต่ำ เช่นธัญพืชไม่ขัดสีผักและผลไม้สด 2. ตัวอย่างยากลุ่มลูป ไดยูเรติก ทอซีไมด์ ฟูโรซีไมด์ บูมีทาไนด์ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่มีโซเดียมสูง เช่นอาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงรสชนิดต่างๆ เพราะจะทำให้ร่างกายสะสมโซเดียมมากเกินไป อาหารที่มีโพแทสเซียมต่ำ เนื่องจากยากลุ่มนี้ ขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายมากขึ้น เช่นผักกาดขาวกะหล่ำปลีแตงกวา อาหารที่แนะนำ อาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น มันฝรั่งผักขมและกล้วย ผักสีเข้มมีโพแทสเซียมสูง เช่น คะน้าใบกะเพรามะเขือพวง เพื่อชดเชยการสูญเสียโพแทสเซียม อาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น ผลิตภัณฑ์นม เนื่องจากยากลุ่มนี้อาจลดระดับแคลเซียมในร่างกาย 3. ตัวอย่างยากลุ่มโพแทสเซียม sparing diuretic สไปโรโนแลคโตน อะมิโลไรด์ ไตรแอมเตอรีน อีพลีริโนน อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเช่น กล้วย มันฝรั่ง อะโวคาโด เพราะยากลุ่มนี้มีคุณสมบัติในการเก็บรักษาโพแทสเซียมทำให้เกิดความเสี่ยงของโพแทสเซียมสูงในร่างกาย อาหารที่แนะนำ อาหารที่มีโพแทสเซียมต่ำ เช่นแอปเปิลลูกแพรหรือองุ่น อาหารที่มีโซเดียมต่ำและไขมันต่ำ เพื่อช่วยในการควบคุมความดันโลหิต